ต่อครับมารับชมกันต่อครับในครึ่งเวลา แรกครับของคู่นี้ สไลด์เซฟสวยครับ ลุยกันต่อครับ มาที่ทางด้านของ บานดอนมาในชุดสีเหลือง เหลืองเขียวบาซิน เป็นลูกได้ทุ่มครับของทางด้านบานดอน FC แล้วแหมทุ่มลูกนี้ ในทุ่มครับทางด้านของเอสไอยู ต้องหาพื้นที่แล้วครับในฟุตบอล9 คนนะ มีพื้นที่เยอะ มาลองเก็บไปได้ครับ แล้วฟาวล์นะครับตอนนี้
มาชมในคู่ที่ 2 กันต่อนะครับ เป็น SRU กับบ้านดอนนะครับ ของรุ่น U12 เป็นนัดที่ 2 นะครับ ฝากลูกบอลด้วยนะครับ อยู่ตรงไหนของสนามนะครับ น้องๆอย่านำไปเล่นนะครับ เพราะว่าอยากให้เกมการแข่งขันข้างในสนามมันต่อเนื่องนะครับนะหลายๆครั้งเราเห็นว่าพอลูกบอลออกเนี่ยนะครับ พอจะหาลูกบอลนะลูกบอลดันไม่มีแล้วนะเพราะว่าไปอยู่นะน้องๆเอาไปวอร์มกันนอกสนามนะครับ จบคู่นี้ก็จะเป็นนัดสุดท้ายนะครับของรุ่น U14 นะครับ ก็จะเป็นรอบ นะที่จะหาทีมเข้ารอบรองชนะเลิศนะครับ ทีมที่จบอันดับ 3 ก็จะไปชิงอันดับ 5-6 กันนะครับ นะก็เปิดโอกาสให้ได้เล่นนะไหนๆก็มาแล้วนะครับ แล้วก็ทีมงานพุทธศิลป์ก็ นะครับ พร้อมที่จะ ทุ่มเทนะครับ ให้กับน้องๆเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะครับ อาจจะมานิดหน่อยนะครับ ดูแล้วแต่ไม่น่าจะมาเยอะดูแล้วนะครับมานิดหน่อย คู่ต่อไปนะครับอบจ.บ้านนาหรือว่าหมอนข้างสุราษฎร์ธานีนะครับพบกับสติงเลภูเก็ตนะครับ สติงเลเอนะครับขอเตรียมตัวด้วยนะครับ คู่นี้นี่ถ้าอบจ.บ้านนาชนะนะครับก็จะเป็นสามเศร้านะครับถ้าชนะ 2-0 ขึ้นไปนะครับบ้านนาเข้ารอบทันที นะตามด้วยจุฬา 38นะครับ ดังนั้นก็ มีความหมาย
อ๋อฝนโปรยปลายลงมาแล้วครับ เป็น corner ครับของทางด้าน SIU Academy เอาแล้วเรียบร้อยเลยครับ ขึ้นนำไปก่อนแล้วทางด้านของ SIU
ยิบยิบยืนสองพอยืนคู่กับเนี่ย ให้
ไปโดนอะไรครับเมื่อสักครู่นี้ต้องดูครับ
ดีมไปเคลื่อนบอลตรงกลาง ดีมเคลื่อนบอลตรงกลาง
นี่จังหวะจะฟรีคิกเข้ามา มาตรงๆเลยครับ
ไปดิผู้ผา
ตรงแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบนะฮะ 1-0 ครับ เอ้าพอไป แล้วประตูที่2ก็มาเลยครับโอ้เหมือนกับ SIU ย่อสายฝนเลย
อร่อยอร่อยอร่อย
ฝนตกแล้วครับ
ผู้ผาผู้ผาผู้ผา
ตกแล้วก็หายครับ ดอกหยอก
เอาเพชร
เนี่ยยิงหนีผู้สาวประตูไปเลยครับ
ดีแล้วดีแล้วกินน้ำก่อน
มาเชียร์น้องๆกันต่อนะครับบ้านดอน FC นะครับพบกับ SIU นะ
แพทไม่ต้องต่ำแล้วแพท ไป ไปอร่อย
นะครับเปิด ขึ้นมา
เฮ้ยกว้างๆเลย
มาที่ด้านของเอตายู ถ่ายมาทางด้านซ้าย แล้วแหม่ไม่มีใครในพื้นที่ตรงนั้นครับออกข้างไป
เฮ้ยเฮ้ยก็รีบบอกแล้วก็ไปร่วมเล่นกับมันไอ้ดีมแค่นั้นแหละจะเลี้ยงให้เหนื่อยอยู่ทำไมอ่ะ ไป ได้
ฝนลงโปรยปลายมาแล้วครับ นี่บ่ายหนึ่งแล้วครับโอ้แป๊บเดียวเวลา ตั้งแต่ขึ้นมาทางด้านของบ้านดอน แม่นซะด้วยครับแล้วแหมจะสกิดไป ยังไม่ได้ครับทางด้านของผู้เล่นหมายเลข 9บ้านดอน นี่จะลากผ่าน3คนตรงนั้นได้หรือเปล่าครับ ยังเก็บไว้ไม่ได้สำหรับบ้านดอนถ่ายออกมาทางด้านซ้าย ซ้ายแล้วนี่ครับแม่น อ๋อไหลบอลมาสวยจังหวะนี้ โอ้ไปติดหมายเลข6หมายเลข8ของทางด้าน SRU
สายมา สายมา
นี่หลอกหนึ่งจังหวะครับ
สายมาข้างนอกข้างนอก
กลับมาที่ผู้เล่นหมายเลข8 SRU
ฝากดิฝากดิ
เหลียงหลบเข้ากลางมา จ่ายทะลุช่องมาเอาแล้วได้เข้ามาในกรอบเขตโทษตรงนี้แล้วใส่ซ้ายก็ตรงตัวผู้รักษาประตู ทำอะไรไม่ได้ละฮะ
ไม่ได้บิวใหม่
มาที่ทางด้านของ SRU ขึ้น3อ่ะอยากจะขึ้น3อีกสักทีครับทางด้าน SRU
ต่อดี
มาที่ทางด้านของ SRU ครับ โดนจี้อยู่ตอนนี้โดนจี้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 อยู่ เหมือนดูในทุ่มครับของทางด้านบ้านดอนเอฟซี แล้วก็หมดเวลาครึ่งแรกไปเลยฮะ2-0ครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่ฮะ
อบจ.บ้านนาและสติงเลนะครับ มาชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังนะครับ เป็นนัดที่ 2 ในรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีนะครับ
รับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังฮะ
FC นะ
เลือดไปนั่นละมาของมันดิ ฝากทีม
2-0 ครับเป็นทางด้านของ SRU ที่ขึ้นนำไปก่อนในครึ่งเวลาแรกครับ
ไปตัวหาตัวใหม่หาตัวเล่นใหม่ ไปร่วมเล่น
มาดูว่าจะมีประตูเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าครับทางด้านของ SRU หรือว่าทางด้านของบ้านดอนครับจะ ตีไข่แตกได้เร็วฮะ
อย่าลึกเพชร ใจเย็นบิ้วใหม่เลยขอกันขอกัน ไปขาด ปิด เลื่อนไป
เกือบไปครับ โอ้มันดอนตัวหนาๆนั้นเลย SRU นี่ครับไขว้หนึ่งทีหลอก แม่ออกข้างไปเสียแล้วครับ กลับมาที่ด้านของ SRU พยายามทำพันทวนก็ แรงเกินไปครับออกข้าง นายลูกชุ่มครับทางด้านของบ้านดอน FC มาที่ SRU คือกำลังมาก่อนนะ เอาแล้วครับลากเข้าไปในกรอบไปตรงนี้พยายามจะจ่ายให้ก็มาติดบล็อก มาที่ด้านของ SRU เป็นคอร์เนอร์เข้ามาครับ SRU เอ้าแล้วเข้าเฉยชนนี้ เอ้า ไม่ใช่ กลับมาที่ด้านของ SRU ครับ กรอบเขตโทษแล้ว สัตว์ตรงนี้ก็ ร้อยประตูที่4ครับ เป็นลูกได้ทุ่มครับของทางด้าน บ้านดอน FC อ๋อเข้าเฉยตอนนี้ นี่คือเตะมาได้แล้วทางด้านของบ้านดอน เข้าสู่ในช่วงท้ายเกมครับ อย่ามาตรงนี้ไม่มีอะไรอะ หมดเวลาการแข่งขันครับ
นะครับจบการแข่งขันในรุ่น 12 ปีนะครับ เป็นฝ่าย SRU นะครับเอาชนะทีมบ้านดอนไป 4-1 นะครับ คู่ต่อไปจะเป็นในรุ่น 14 ปีนะครับระหว่างทีมอบจ.บ้านนา